สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องแอดมินนะคะณร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ วันนี้นะคะน้องแอดมินก็มีสร้อยคอไข่มุกสวยๆไล่โทนสีสวยงามนะคะ แล้วก็ร้อยขั้นดีไซน์ได้สวยมากค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวน้องแอดมินจะขออนุญาตหยิบให้ชมนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะ จะเป็นสร้อยคอไข่มุกเซาซีและตาฮิตินะคะ ไล่โทนสีได้สวย smooth มากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ จะมีสีขาวสีทองแล้วก็สีเขียว peacock นะคะ บอกเลยว่าสวยมาก แล้วก็ร้อยขั้นด้วยเม็ดทองและเม็ดเงินชุบทองคำขาวแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ แล้วก็ขนาดเม็ดมุกของเส้นนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิลนะคะ ความยาวของสร้อยเส้นนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วรวมงานตะขอนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็งานตะขอของน้องนะคะ จะเป็นงานตะขอกระสุนแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสามารถถอดใส่ได้ง่าย ๆ มาก ๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวน้องแอดมินจะขออนุญาตถอดให้ชมนะคะ นี่ค่ะพี่ๆถอดใส่แบบนี้กันเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ใส่แล้วสวยใส่แล้วรวยใส่แล้วปังนะคะ ต้องมาช็อปกันได้เลยค่ะ ไข่มุกแท้ Krabi Andaman Pearl ค่ะ